มีคนอยากรู้ว่าซิลิโคนรุ่นเก่าหน้าตาเป็นแบบไหน และมันต่างจากปัจจุบันยังไง เดี๋ยวหมอพาไปดูนะครับ อย่างฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่เราใช้กันปัจจุบันนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นรุ่นเก่าเมื่อประมาณสัก10ปีที่แล้วได้ ก็จะเห็นว่าเหมือนค่อนข้างแข็ง แล้วก็มีพวกหินปูนเกาะ อย่างแรกเลยเนี่ยเรื่องของคุณภาพซิลิโคน รุ่นใหม่ที่เราใช้กันเนี่ยตัวเนื้อซิลิโคนจะค่อนข้างพรีเมียมดีกว่า เวลามองเผินๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างกันเรื่องของเนื้อซิลิโคนแล้วก็สี ข้อที่2ที่แตกต่างกันก็คือความนิ่ม ความยืดหยุ่นของตัวซิลิโคน จะสังเกตได้ว่าตัวปัจจุบันเนี่ยมันจะค่อนข้างนิ่มมากแล้วก็บิดได้ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าเนี่ยซิลิโคนจะแข็งเป็นแท่ง จะบิดไม่ค่อยได้นะครับ ข้อที่3ที่ต่างกันคือเรื่องของความสวยของทรง ในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีการขึ้นรูปมาบ้างแล้วตามโครงสร้างจมูก เพราะฉะนั้นเวลาเหลาออกมาเนี่ยทรงที่ได้จะเนียนแล้วก็สวยกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นซิลิโคนรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นซิลิโคนแท่ง ที่ต้องมาเหลาขึ้นรูปเองอีกทีนึง มันก็จะมีความขรุขระของผิว เพราะฉะนั้นทรงที่ออกมามันจะค่อนข้างแข็งทื่อ แล้วก็เวลาลูบไปตรงสันจมูกเนี่ยมันจะตะปุ่มตะป่ำไม่เรียบ เพราะฉะนั้นเนี่ยซิลิโคนปัจจุบันน่ะจะทำทรงออกมาได้สวยกว่า